สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ อ่า อยู่ผม Steve Legender วันนี้เราอยู่ในเกม Unturned นะ Unturned นะฮะ
ทำ
โอเค วันนี้เราอยู่กับคุณบุ๊กมาคลอฟกับคุณอาร์ม
ออฟออฟ
โอเค โอ้ มีต้อนรับกันอย่างดีฮะ เป็นบุคคลที่ไม่มีหน้านะฮะ อืม
<laughs>
หน้ามันหายไปไหนวะ ทำไมผมไม่เจอหน้าเขาเลย
กูใส่หมวก เอ่อกูถอดหมวกออก
โอ้ ต้อนรับกันอย่างดีฮะ เกมนี้นี่เป็นแนวน่ารักนะฮะ อือหือ ใส่ แต่เกมนี่ gameplay นี่
ปะปะปะ
สุดยอดเลย
เราจะพากันไปทัวร์เมืองก่อนที่มันจะมืดนะครับ
ใช่
ก่อนที่เราจะมองไม่เห็นอะไร
นะฮะ
พวกคุณนี่โป๊อันนั้นเนี่ย
โอ้ย เนี่ยโป้ย
เอะอะเอะอะก็โป๊
หน้า หน้า เออ หน้าผมนี่คือแบบยิ้มตลอดเวลานะ
ได้ ส่วนหน้าผมแม่ง Slender Man จะชัดบิง
เป็นหน้าที่ไม่มีความรู้สึก
เฮ้ย up skill ดิออฟค่ะเอ้ยเชี่ยตกใจ
เอ้ยเกมเอ้ยผมเปิด
ไปเร็ว
พี วี อี นี่คือตีกับเองไม่ตายใช่ป่ะ
ไม่ตายไม่ตาย ตีกันเองไม่ตาย
หรอแล้วตีแบบ เนี่ยเกมนี้มีความรุนแรงนะเลือดสาดเต็มพื้นเลยนะฮะ
นะ
โปรดใช้วิจารณญาณด้วยกันนะครับ
กด up skill นะออฟออฟมีการ up skill ด้วยนะ
อืม อัพ skill เหรอ อัพยังไงอ่ะ กด tab ใช่ไหม
กด tab ครับ แล้วก็จะมีคำว่า skill ครับ คุณเลือกเอาเลยจะเล่นสายไหน
โอเค
สาย sup หรือสายแทงหรือสาย carry เลด
Experience Experience ผมสามสิบแปดว่ะ Experience มีสามสิบแปด
ผมแนะนำนะครับ ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะแนะนำให้ไปเน้นทาง survival เลย
อืม
เพราะจะหิวอาหารได้น้อยเอ้ยได้ช้ามากนะอีกหางกับน้ำเน้น
อ๋อ
survival ไปเลยครับ
โอเค Survival แล้วก็
โอ้ยกูหิวน้ำแล้วอ่ะบุ๊ก
กูสิบสาม
ถ้าอัพ Warrior นี่จะเป็นไงฮะ
ไอ้บุ๊กกูหิวน้ำ
warrior ก็จะตีแรงครับ
โอเค โอเค หมดแล้วเหลือแปด
หิวน้ำ
ปะปะปะ หิวน้ำอ่ะเดี๋ยวพาไปหิวน้ำอ่ะ
รู้สึก ตอนนี้
อันนี้ไป
หิวน้ำแล้วก็หิว
โอ้พอดีเลยเจอเจออาร์มข้างล่างข้างขา
อ้าว
เจอมาพอดี
อืม
ข้างขาขา
เออรู้
ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะฮะ ก็ครั้งแรกนะฮะ
มีกระเป๋าอยู่คนเดียวด้วย โอ้โหโอเคแม่งเก็บมาไหมเนี่ย
กระเป๋า กระเป๋ามันเป็นกระเป๋าหนังหรือเป็นกระเป๋าพลาสติกวะ
ไม่รู้อ่ะ ดูไม่ออก แต่ว่า
เฮ้ยคุณมันคืออะไรเหรอครับ อันเนี้ย
ไหนครับ อ๋อ
อันเนี้ย
มันไว้ตั้งแคมป์มาตั้งพวกค่ายครับ
อ๋อ มันช่วยทำอะไรไอ้ห่านเนี่ย
ให้ความสว่างครับ
อ๋อ สว่าง
ใช่ครับ ไปครับเดินไปครับเรื่อยๆครับ
อืม
เราจะไปหารถแล้วไปหาตั้ง
อ๋อ อุ้ย เมืองนี้นี่ค่อนข้างสีวิไลเลยทีเดียวนะ
แล้วครับ
เมือง
อังอุ้ยแต่ไม่มีปืนฆ่ามันไม่ได้
เมือง
ไม่มีปืนอ่ะ จะวิ่งตบมันก็
นะก็ตอนนี้เปิด พี วีอี
ไม่ใช่ละ
กันนะฮะ
เอ้ยสามคนลุม
กัน สามคนเนี่ย โอ้โห พวกมึงนี่ โหดร้าย
โหดร้าย แงทำไม่
โหดร้ายโหดร้ายจริงๆเลยอ่ะ
เอาไม่โหดร้ายละตัวใครตัวมันหาของแล้วรีบออกจากเมืองนี้ดีกว่า
รถรถที่ใช้ได้นี่มันจะเป็นยังไงฮะ
ก็รถไม่มีควันครับ
มันไม่มีควัน แล้วก็มีน้ำมัน
กับมีน้ำมัน <laughs> ไอ้เหี้ยพูดเหมือนกันอีกไอ้สัส
ไม่มีควันกับมีน้ำมันนะครับแล้วถ้ามันพังอ่ะ
ไม่มีสคริปต์นะไม่มีสคริปต์นะมีถังน้ำมันนะเอ้ยเฮียโบโบโบ
อ๋อ
เฮ้ย เจอมันฝรั่งทอด
อ๋อพวกเขาได้ของแล้วฮะเรา เราสายมือเปล่านะครับช่วงนี้สายคนธรรมดาถ้าคุณบุ๊กได้ลูกซองเมื่อไหร่นี่สายผู้ใหญ่บ้านมาเลยนะฮะ
เฮ้ย ใครมีกระเป๋าเก็บยาไปดิ
อืม ผมกำลังเข้ามาในนี้ฮะแล้วผมก็เจอกับ
หายาหายาหายา
มาหากู
ถาดพิซซ่านะครับแต่ไม่มีพิซซ่าอยู่ข้างในแหม
แป๊บแป๊บเดี๋ยวไปเก็บ candy bar ไอ้เฮีย no space
โอ้โอ้โห สุดยอดเลยครับ granola bar แหม แล้วเราก็มี can พาสต้าด้วยอือหือ
ครับ
can พาสต้านะครับโอ้เข้ามาเราก็เจอของเลย เฮ้ยคุณครับถ้าพูดถึงชีวิตจริงเนี่ยพิซซ่าในนี้มันควรจะมามันควรจะมีนะ
อะไรนะครับ
พิซซ่ามันควรจะมีนะเว้ย มันมาเป็นกล่องอย่างเงี้ย
ไปดีกว่าเอ้ยนี่ไงอาวุธโอ้โหอาวุธได้แล้วครับ
มันเป็น ถือว่า
Left four Dead อะไรอย่างงี้กูเป็น
ทีมงานเนี่ย
Left four Dead เลย
ทีมงานเนี่ยเขา ทีมงานเนี่ยเขาทำได้ดีครับเอาจริงๆเนี่ยคือเด็กอายุเท่าไหร่นะ
คุณออแบบ คุณสตีแบบหันหลังมาครับ
ครับผม
หันหลังมาครับ
บุ๊กหันหลังมา
ทำไม
หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมา
อุ้ยโดนโดนตบเลย
เด็กอายุเท่าไหร่นะทำเกมนี้ครับเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับ
สิบหกใช่ปะสิบหก
ล่าสุดน่าจะสิบหก
ใครบอกสิบหกสิบหก
อ๋อต้องบอกทีมงานเลยนะครับว่าทำให้สิ่งของมันสมจริงนะพิซซ่าแดกได้ วางอยู่อย่างนี้นี่ก็ควรจะกินได้นะฮะ
หาของเรื่อยๆครับ
ผมคือมัน เฮ้ยคุณโม moldy water นี่คือ moldy water นี่คือน้ำเสียป่ะ
น้ำแดกไม่ได้ครับอยากแดกได้ต้องต้องไปหายามาผสมครับมีระบบมีการคราฟของนะครับผม
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม moldy bot
เฮ้ยบางต่อ
เฮ้ย
ไม่ทันละ
มีวิศวกรกับพ่อครัวครับ
ล่อไว้ล่อไว้ โอ้ยล่อไว้ก็ไม่ดีมั้ง
โหดร้ายกันจังเลยพวกคุณเนี่ยโอ้โหโปรดใช้วิจารณญาณนะฮะ ตีทีแม่งเลือดสาดทั่วห้องนะครับ
ใช่ครับ รู้สึกว่าตอบเยอะไปแล้วนะ
โอ้ ก็ โอ moldy
โอ้โห
น้ำคุย
มีเมื่อกี้มีคนหยิบบางตอผมไปครับไปไหนแล้ววะ
มี torch นะครับ
ใครอยากเอาเอาไปดิ มานี่มาเนี่ย
torch มา
กูมีแต่กระทะเนี่ยเอาไปทอดหัวซอมบี้ไอ้สัสเอาไหม
แหม เดี๋ยว torch
เดี๋ยวสับโอ้ยเฮียแม่งมีคาตาน่า
torch นี่มัน damage แรงไหม
เอ้ยปืนปืนปืนเก็บปืนก่อนแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนปืนเดี๋ยวหาอะไรยิงแบบ
torch ผมว่า damage จะไม่ค่อยจะแรงนะฮะอืมปล่อยเข้าไปฮะ
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ
เราก็จะ
ไอ้เหี้ย
ดูของเราด้วยนะ
เดี๋ยวนะ
เราก็จะไม่สนใจอะไรนะครับ
ปืนปืนได้แล้วโว้ยปืนกู
เอ้ย frying pan โอขอกระทะครับ
อาวุธ
อย่างน้อยผมก็มีอาวุธใช้ นะเดี๋ยวผม equip ก่อน โอ้ damage
บุ๊กแม็กข้างในอะบุ๊ก
คือมันขึ้นอยู่กับน้ำหนัก
ฮะ
แม็ก
ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเยอะเนี่ย น้ำหนักเยอะเนี่ยอาจจะตีช้า เออ นี่คือความคิดของผมนะ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับผม ไม่
โน้ตเอามาใหม่วะเนี่ย เอามาให้ใครอ่านนะอ่านเอ้ย นึกว่าคน นึกว่าคุณเข้ามา โอ้โห
โอ้คนมันจะเข้ามาเราก็ต้องรู้เสียเซิร์ฟตัวเองเอ้ยนี่กระเป๋าใครยังไม่มีกระเป๋านะ
ทำไม
กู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 
ไออาร์โอ้โหกระเป๋านักเรียนกระเป๋านักเรียน
ทำไมมันมีแต่
โอ้โห
ก็ผ้านะคุณเนี่ย
moldy
ก็ยังพอได้
ผมไม่เข้าใจเลย
ก็ใส่ใส่ไปก่อน
เฮ้ยในนี้มีตังค์ไหมเนี่ยแบงค์เนี่ย โอ้ตำรวจ
เฮ้ยออฟข้างหลัง
ตำรวจ
ระวังข้างหลังด้วย
เอ้ยโอ้โห
มีดมีดสับหัวสับหัวพ่อมึงเลย อือฮือ
เฮ้ยจะตายแล้วเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควรจะแดกอะไรครับ
อ๋ออ๋อแดกของแดกของเลือดไม่เพิ่มนะครับทำไว้ครับ
เลือดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องแดกอะไรครับแดกพวก
ต้องแดก
แดก
ยาอะไรพวก
ยาครับ
ยา
เนี้ย
เนี่ยร้านขายยาไปหาเอาครับเนี่ยร้านขายยาอยู่ในนี้ครับ
แล้ว ไหนวะ ไปหาเภ
เฮ้ยซอมบวยหัวขี้
หาเภสัชกรครับ
อ๋อ ซอมบวยหัวขี้
เภสัชครับอยู่ไหมฮะ มาซื้อยาครับ
เฮ้ยเจ้าของดี
อะไรวะ
เออกดอ๋อกดแซดเป็นการคลานนะโอ้เป็นการเรียนรู้แบบใหม่
อะไรวะ
เฮ้ยยา เออวัคซีนเอาไว้ทำอะไรวะ
บุ๊กเอ้ยออฟผ้าพันแผล
วัคซีนนะครับ แล้วแต่ชนิดครับมอร์ฟีนจะช่วยในการแบบเวลาขาหัก
ยามาให้กู ยา
ไอออฟ นี่ผ้าพันแผล
โอ้
เฮ้ยอะไรวัคซีนเฮ้ยวัคซีนไม่ลดไวรัสเดี๋ยวเดี๋ยวจะฉีดก่อนกูแม่งไวรัสเพิ่มสัตว์
แป๊บนึง เดี๋ยวผมควร แดกของอะไรบางอย่างนะครับ Canned pasta granola bar candy bar ใครก็ได้มีมีว่างๆอ่ะเอาเอาอาหารใครที่มี
ไม่บอก
stack อ่ะเอาอาหารไปหน่อยมีใครมี stack granola bar ไหม
เฮ้ยเหี้ยปืนปืนก้นปืนก้นเดี๋ยวนะ
สนใจกูกันมากเลยนะครับ
ปืนก้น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 เดี๋ยวถ้าปืนก้นได้แล้วโว้ยปืนก้น
นะสนใจกูกันมากเลย นะ สนใจกูมากเลยนะครับ กูบอกว่าใครมี stack granola bar ใครมี stack canned pasta ใครมี stack candy bar ไม่มีไม่มีใครตอบกูเลย
เอาวีลูกซองลูกซองโหลกูเก็บก่อนกูเก็บก่อน
ก็ โอ้โหไอ้บุ๊กมึงจะเอาปืนคนเดียวเลยเหรอ
สัตว์
อ่ามึงจะเอาปืนกลหรืออะไรอ่ากูให้ลูกซองเอาไป
สัตว์ มึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเออเดี๋ยวมึง มึงไม่มีใครบอกกูเลย
ไหนอะ แล้วเก็บแม็กมาเปล่า
อะไร อ่ะแม็กอะมี
กูบอกใครมี stack อาหารใครมีกระเป๋าว่างมาเอาอาหารจากกูไปที่
อ๋อมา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 
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเพิ่งกูเพิ่งฉลาด
อ้าว แดกแดกไปเถอะเดี๋ยวกูไปหา
กูเพิ่งฉลาด
เดี๋ยวกูไปหาหน้าหน้าแทน
กูเพิ่งฉลาดคือจริงๆมันแดกอันนี้ไปก่อนนะ equip ไปก่อน
เครื่องปั่นไฟ เฮ้ยซอมบี้เพียบเลยอะ
โอ้กดค้างเป็นการพัน นะครับโอ้กูเพิ่งฉลาดนะฮะ
อุ้ยอุ้ย
โอเคกด Z
ใจ
ตกใจหมด
คลานออกไป
กูตกใจมึงอะ
<laughs> กูตกใจหน้ามึงไม่มีหน้า
เขามีปืนกันแล้วครับตอนนี้ใครมีลูกซองฮะใครสายผู้ใหญ่บ้านตอนนี้บอกผมหน่อย
สายพยาบาล
ถือลูกซองเนี่ย
ตายแล้ววะ
คุณครับ
อะไรวะ
คุณครับกระทะกับคอนฟาฮิบารินี่อันไหน
ไอ้เหี้ยกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋ากูนี่หว่าเอากระเป๋าแบบกูนี่หว่าให้ออฟไปให้ออฟไป
บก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 
เออ
ฮะว่า ครับผม
ไอ กระทะกับทอนฟาฮิบาริเนี่ยอันไหนแรงกว่ากัน
คอนฟาเฮเบรีแรงกว่าครับแน่นอนครับ
อ๋อเหรองั้นผมทิ้งกระทะเลย
มึงคิดสภาพเอาครับ อันไหนดีกว่าล่ะ
มันก็ต้องทอนฟาฮิบาริเลยครับ
ใช่ครับ มันแง่อยู่แล้ว เดี๋ยวหาปืนให้คุณออฟก่อนอ๋อนี่ไง
เฮ้ยเจอซองแฝด
เออลูกซองแฝดครับเดี๋ยว
โอ้กด equip เยี่ยม
เฮ้ย
นะตอนนี้ผมเป็น
โอ้โห กระเป๋าอันนี้
กูขอกูขอไอ้บุ๊กกูสาเจอ
โหดูมันค่าเรียงรายนะฮะ
นี่ไง
มีการ
ไอ้บุ๊กโอ้
แย่งกันนะฮะผมก็อยู่ของผมนะฮะเนวมาไหมวะ
บุ๊กนิสัยไม่ดี
ตะปูมาตอกหัวพ่อ
อ่า เรื่องกู เอ้าน่ะมึงมีปืนน่ะเราเล่น
dressing มันคืออะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
dressing เนี่ย dressing มันคืออะไร
ไหนเดซิ่งไหนครับแต่คุณเก็บกระเป๋ายังครับ
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างอ่ะ
อุ้ยมี shell ครับใครมี shotgun นี่ shell
ไหนอ่ะ
อ๋อมันต้องเติมมันต้องคราฟเอาครับ
อ๋อ
โอเค
นี่มันชุดเกราะครับใส่ไปครับชุดเกราะแบบแบบอินดี้อินดี้หน่อยเอาไอ้เหี้ยมันคนเก็บยาแทนกู
อ๋อ อย่างน้อยผมก็เอ้ยไหนคุณบอกเจอกระเป๋าไหมผมหน่อย
นี่ไงกระเป๋าเอาไปไป
ไหนอ่ะ
คุณเอาไป
ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับผมอะนี่กระเป๋านี่กระเป๋านี้จุได้ไม่รู้อะจำไม่ได้ ไม่ได้นับแต่กระเป๋าผมจุเยอะแล้วโดทันโวย
เดี๋ยวเดี๋ยว แน่
เนี่ยลูกซองแฝดในนี้คุณ เต็นท์เนี่ยแต่ผมจำแนกสีไม่ได้ละผมแม่งเลือดเหลือ
เดี๋ยวผมกดใช้อ่ะ equip
เฮ้ยใครมีไวรัสวะใครมีป้องกันไวรัส
ซ้ำ กูมีกูมี
โอเค
น่ะ
เฮ้ยกูใช้ไปแล้วนี่หว่า
กดใส่ เรียบร้อยครับผม
วัคซีนโอ้ยเชี่ยตกใจ
เพิ่มมา
เฮ้ยคอสโบเก็บแล้วกู
เพิ่มมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เฮ้ยไวรัสกูกำลังขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
สิบสองสิบสอง ช่องนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว
ดี
นะ ผมก็ทำการใส่ชุดเกราะครับ มันแน่ใจนะเรียกว่าเกราะเนี่ย
ไม่รู้ครับแต่ผมเจอแมกนัมครับ ไว้ใช้ที่หลัง
มันเรียกว่าเกราะเหรอวะ
ไม่รู้ว่ามันผ้าคลุมอ่ะผมเรียกเกาะ
อ้าว แล้วพวกคุณหาย
อยู่อยู่อยู่บนเรือครับอยู่บนเรืออยู่ท่าเรืออยู่บนเรือ
แม่
อยากไปเอาของแร่ป่ะแต่คุณต้องเสี่ยงนิดนึง
ชีวิตนี่ แคน
เฮ้ยใครมียามั่งอ่ะ
generator
ถามหน่อยใครมียามั่งเนี่ย
อืม
ใครมียามั่งนะ อามียาปะ
เฮ้ย
ยาอะไรอะ
นี่มันอะไรอ่ะ
ลูกซองแปดบอกแล้วนี่
เดี๋ยวนี้สายผู้ใหญ่บ้านมาแล้วฮะ โอ้
เอาอาร์มอยู่ไหนเนี่ย
มีลูกกระสุนอยู่สอง มีอยู่สี่นัดนะครับ
ต้องการกันไวรัสอะไอ้วัคซีนอะมีไหม
อืม
วัคซีนเหรอกินอะไรถึงจะหายวะกูคิด
Travel Pack
มันไม่ใช่วัคซีนอันเดียวที่หาย
อันนี้เก็บสำรองไว้ก็ดีครับ
มันมีหลายอย่างที่มันหายอยู่
โอ้ เดี๋ยวนี้ผมสายผู้ใหญ่บ้านมาเต็มเลยฮะ อืมเจอเมื่อไหร่นี่ยิงยิงยิงเลยฮะ
กูว่ากูฉีดวัคซีนอะดรีนาลีน กูแม่งไม่ไหวแล้วมองภาพไม่เห็นหาเลยเลย
อืม พวกคุณเคลียร์ของหมดแล้วใช่ไหม
เคลียร์ของหมดแล้วครับ
อ้าว
อาร์ม
อ่ะ
อ่ามาท่าเรือหน้าทางปากเข้าเรือที่มันมีรถตำรวจอ่ะดูรถตำรวจก่อนใช้ได้ป่ะ
อืม อ้าว
ใช้ได้ป่ะแต่จะระเบิดป่ะไม่แน่ใจนะ เอ้ยหลบก่อนหลบก่อนนะ
เอ้ย มีบันไดให้ผมไหม
ทำไม
ตกน้ำ
อ๋อว่ายมาท่าเรือเลยครับ
<laughs> ตกน้ำ
ใครมีอาหารบ้างวะ
ทำมีท่าไหนพักดื่มน้ำสักครู่หนึ่ง
อาหารเหรอกูมีทำไม
ไปกิน
เอา มาดิมาดิเอามามาเอาคุณมาเอาเดี๋ยว
ไป
เนี่ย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 แต่จำเป็นจริงๆนะถึงค่อยกินนะเอาอันนี้มันแคนดี้โคลาน่ะโทษที
แหม ดื่มน้ำนี่สดชื่นจริงๆเลย
<laughs> ไม่มีอาหาร
แล้วสรุปมีไหม
ไม่มี
นะไออาหาร
ก็ มีทางเดียวอะล่าสัตว์ครับ แล้วก็ตัดไม้เอาตัดไม้หาหินชิบหายแล้ว
ล่าสัตว์ ล่ามึงนี่ไง
ตัดไม้หาหินอีก แล้วรถแม่งใช้ได้แต่ละคันมีโคตรมีใช้ได้เลย
อืม ผมไม่ควรถือปืนไว้วะผมควรถือ
ถือดีครับ ไม่มีคน มีแต่พวกเราเล่นเซิร์ฟ ไม่มีคน
อืม frying pan นี่เก็บไว้ครับ โอ้ยพวกคุณไปไม่รอผมเลยแล้วพอผมไปของแม่งก็หายหมดแล้วนะ
<laughs> อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความเร็วครับ โดได้โดให้เร็วครับ
เออ เออแม่งแปลกว่ะ ไอ้ไอ้กระบองไอ้ทอนไฟบลีนี่มันต้อง
อุ้ยตกใจหมด
มันต้องตีด้วยแขนไม่ใช่เหรอวะนี่ทำไมมันดีดกระบองไปข้างหน้าตีวะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ผมจะคราฟยาครับ
ดู ผู้ชมเห็นไหมฮะคือปกติมันต้องเอาเอามันจะต้องตีไปด้วยมือนี่แม่งดีดดีดกระบองไปข้างหน้าหมุนกระบองไปข้างหน้าแล้วตีบับบับ โอ้
โอ้ย
เออคุณจะปรับปรุงนะฮะบอกไว้เลย ทำไมกูเรื่องมาก
ปรับปรุง เออเรื่องมาก
เออ เจอบัค How to Survive ตายไปสองรอบนี่ก็รอบหนึ่งแล้วนะ โอ้โห ดูดิมันดีดกระบองข้างหน้า โอ้โห
ผมต้องการใช้ยาอย่างด่วนจี
โอ้โห มันคืออะไรครับเนี่ย อันไหนพลังป้องกันดีกว่ากันวะเนี่ย
<laughs> เรื่อยๆครับเรื่อยๆ part นี้
โอเค
สักสี่สิบนาทีแม่งเลย
สี่สิบเมมกูเต็ม
เออเหรอ
ได้สูงสุดก็สามสิบฮะ เมมผมมันเต็มไง
เก็บ เก็บเสื้อครับรู้เปล่าไหมผมต้องเก็บเสื้อครับ
คาบยาไอ้คาบที่พันแผล
ใช่ครับโอ้โหฉลาดมากครับ
เอ้า เสื้อเสื้อกูเพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้แหม ไม่บอกคุณไม่บอกผมนี่ผมไม่รู้เลยนะ
เฮ้ยหิวอาหารจะตายแล้วเนี่ย
อ้ามหมิวไม่บอกกูวะ
ต้องกูบอกไปแล้วนะ
อันนี้อีซื่อบื้อ เอาพาสต้าไปแดกแล้วกันนะครับเอาไปฮะไม่โมดี้นะเนี่ยกินได้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
คนไอ้คุณบื้อ
เออใช่
เอ้ย อามมึงทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
นั่นกินมึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหารถขับที่มันขับได้จริงๆกัน มีน้ำมันด้วย ขอย้ำตรงมีน้ำมัน
เฮ้ยคุณถ้าความหิวห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วเราควรกินเลยปะ
มามามาตามมาครับ
อืม
แต่เรากูห้าเอ็ดกูยังไม่แดกเลยครับ
กูห้าหกแล้วอ่าแดกถ้าแดกนี่มันจะ กี่เปอร์เซ็นต์นะลองดู
นั่งกระบะแล้วกันกู
ขึ้นนะครับ
สุดยอด
ลองดู
ขึ้นนะครับขึ้นนะครับ
อ๋อ
อือหือ
นั่งกระบะ
เอ้า
รถ
สรุปจะขึ้นไหมครับอ้าวอ๋อคุณเขากำลังเคลียร์ของอยู่นั่นเอง
โอ้โห pink shirt เก็บเชิ้ตไว้ใช่ไหมฮะจะได้ทำผ้าพันแผล
ฮะ
เนี่ยรอแพนเนี่ย
ขึ้นรถ ขึ้นรถครับขึ้นรถไปไหนแล้วครับเนี่ยเอาหายไปไหนวะ
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันหมด
อ ฟาร์ม
หาที่ซ่อมอะ
ฟาร์มของอยู่
ไอ้นั่นอะ
เร็วครับเร็ว
ตกไปเนี่ย
ไอ้บุ๊ก
ฮะ
ตอนเนี้ยที่ซ่อมรถจำเป็นแล้วใช่ไหมเฮ้ยมาแล้ว
อีไอ้ หืมตกใจหมด ไม่ต้องลงไม่ต้องลงเอาไปหา
อุ้ย
ทำไมรถมันควันขึ้นเฮ้ย
ไปลงให้เขาตบ
ตกใจ
ไม่หาที่ตกใจขึ้นรถเลยขึ้นรถ เราจะไม่อยู่แถวนี้นาน
โอ้ ช่วงนี้สายอะไรฮะเนี่ย ช่วงนี้สายโตเกียวดิฟนะครับ
อ้าว
ไอ้บุ๊กไอ้ออฟเห็นกูไหมออฟ
มาเต็มเลย อะไรวะ
หันหันหลังมาดิ
ไหนกูหันหลังมาไง มันจำกัดมุมมองกูแค่เนี้ย
<laughs>
กดซีดนี่คืออะไร เอฟ หนึ่งถึงหก
อ่าแล้ววิธีการปลูกพืชนะครับผมง่ายๆครับหนึ่งครับก็หาผลไม้ที่มันเป็นโมดี้ครับแล้วก็
แล้วก็คราฟเอามาเลย
แล้วก็ craft ครับกดไป craft ครับผมกด craft ก็จะอยู่ใกล้ๆช่อง skill อยู่ตรงกลางเลยมันจะมีคำ
อืม
craft แล้วเราก็กดครับ
ไอ้บุ๊ก ฟาร์มน้ำมันก่อน
สถานีนี้ครับโปรดลงครับโปรดลง
crafting
ลงครับลงครับผมจะล่อซอมบี้ครับเร็วๆครับ
เฮ้ย เอาเอาลงแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อไอ้บุ๊กไปหาของ
ไออาร์ไม่ซื้อบึกซื้อบือ
อะไรซื้อ
อาร์มซอมบี้ชาวไร่มา
เฮ้ยเจอดาบ
เจอดาบไม้กูนี่เฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
ลบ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 
อยู่โอ้โหโอ้โห เยอะเยอะเหลือเกิน
เยอะไหนวะ
จะตายห่าแล้วสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะหน้ามืดเลย
โอ้โหถึงกับหน้ามืดเลยเดียวผมควรอัพ warrior
จะไปเล่น DayZ ได้ไงเนี่ยเงี้ย
ผมควรจะอัพ warrior ไปเยอะๆเอ้ย
Here we are don't turn away now we อุ้ยตีทีวีเป็นร้อยนะฮะถือว่าสมจริงจัดนะฮะแหมถือว่าทำได้ดีเลยครับ
อ่า
ตีทีวีเป็นรอยด้วยโอ้สมจริงสมจริง แต่ตีฝาบ้านก็เป็นรอยฮะโอ้ สมจริงสุดๆเลย
เป็นรอยเลยวะ
ทำได้ดีฮะในส่วนของตรงนี้แหม
Swift magazine เก็บไปเดี๋ยวเก็บไปเถอะนั่งแม่ง
โน
โอ้ช่วงนี้คุณบุ๊กไม่ใช่สายผู้ใหญ่บ้านนะช่วงนี้คุณบุ๊กเป็นสายคอมมานโดนะครับ
คอมมานเดอร์โอ้ลูกซองแปดอีกแล้วเจอบ่อยจังวะ
ช่วงนี้ผมสายผู้ใหญ่บ้านอยู่ เฮ้ยคุณนี่มันบ้านในฉากเข้าเกมนี่ ใช่ไหม
เดี๋ยวผมถอดลูกกระสุนลูกซองแฝดเนี่ยแป๊บนึง
เออถอดให้ผมหน่อย เฮ้ยคุณผมเจอธนูอ่ะเก็บนะ แล้วลูกธนูมันจะไปคราฟยังไงใช้อะไรมั้งครับ
ใช้เนว
ใช้ stick กับ nail ครับ
เออ
อ่านี่ครับออฟคุณออฟครับมาเอาแบบลูกปืนนะครับให้ลูกมันลูกหนึ่งมันมีลูก
stick กับ nail อะไร นะ
เฮ้ย
เดียว
buckshot
เอ้ยไม่
เออตอนนั้นเจอ buckshot ทำไมกูไม่เก็บมา
เอา
<laughs> ทำไมกูโง่จังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไปนี่แป๊บ
ออฟซื้อบือ
ที่นี่คือเมืองอะไรครับอยากรู้
เมืองอะไรไม่รู้แต่ผมอยากไปที่คุณบอกมีทางใต้ดิน
มีทางใต้ดินมึง
มันแบบใหม่นี่หว่า เร็วๆน้ำมันเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ต้องรีบอะ
หาถังน้ำมันดิ
หาทางน้ำมันไม่พอต้องหาที่ซ่อมเนี่ยไปชนต้นไม้เมื่อกี้ควันขึ้นเลย
เอ้า
โอ้โห
โง่ไงมึงโง่อย่างเงี้ยเป็นงี้ไง เออวันนี้สามสิบนาทีจัดเต็มกันไปเลย Survival แหม ว่าทำไมควันดำมันขึ้น <laughs> ควันดำเต็มหน้าเลยเป็น
ลงเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลง
โอ้
เอาลงเลย
ควันดำเต็มหน้านี่มันมันควรจะแบบมันควรจะเป็นแบบหน้าเป็นเขม่าวควันขึ้นนะแต่มันถือตรงนี้ไม่สมจริงนะ
ลง เฮ้ยออฟจะติดใจอะไร
เออ
เล่นเอาฮา
เออ
มันก็พูดเอาฮาอะไรเงี้ย รู้สึกซอมบี้ในหมู่บ้านนี้
โอ้ถ้าคนเขาทำถ้าคนเขาทำละเอียดขนาดนั้นกูคงว่ามึงไม่ต้องทำมาเกมอะไรหรอกชาติเนี่ยสองปีมึงก็ทำไม่เสร็จเกมเลยจ้ะ
อีกอย่างเป็นเกมฟรีด้วย
เออเกมฟรีเกมฟรีแต่สนุกอย่างนี้ก็ถือว่าดี
เก็บอะไรวะ
เฮ้ยเจอ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บ
ที่ขุด
เฮ้ย
เก็บ
เฮ้ยเจอที่ค้างกระสุนนะ
เก็บ
ใจ
วง
เอามาดิ
เดี๋ยวผม
เก็บเอง
จะ skill แล้วก็ใส่ warrior ต้องการสี่สิบนะครับผมมีอยู่สิบแปด โอ้สาย outdoor นี่สายตัดไม้ใช่ไหมฮะสายสร้างบ้าน
บอลจอย
แม่
เอ่อของไม่ไม่ค่อยมีวะเราสงสัยเราต้องเดินแล้วน้ำมันจะหมด
คำว่าจำ
นะ
โบ
คำว่าจำหมดแสดงว่ามันยังได้อีกหน่อย
เอ้ยคุณผมเจอคลิปอ่ะ คุณผมเจอคลิปเป็นโบเจอร์
บอลจ่าบอลเจอร์คิดเป็นกระสุน
อืม
sniper ครับ
อ๋อไปบุ๊ก
เก็บของมาเยอะเกินนะของมันจะเต็ม
อ่า
แม่
ถึงเวลาเดินนะครับป่าครับ
เฮ้ยมันยังเหลือน้ำมันอยู่ใช้ให้มันหมดดิ
เนาะ
ปะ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 ออฟขึ้นรถครับอยู่ไหนครับรวมตัวไหนครับ
ไม่รู้
คุณออมครับอยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อนี่ไง
ไม่รู้อะ
ผมเห็นอยู่แล้ว นะครับ
ต้องมาใหม่วะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ใส่สูท
เอ้ยโอ้นึกว่าเนวเป็นบอล ใช้น้ำมันให้มันคุ้มค่า
มาครับ เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ชีวิตนี้ ชีวิตนี้เกิดมาอย่าให้มันเสียเปล่า
ขับถึงไหนวะเนี่ยขับไม่ถึงสีเหลืองเอาเอาถึงดีกว่า
ชีวิตนี้เกิดมาอย่าให้มันเสียเปล่า
หมด
เอ้ยเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวกวาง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 
ไหนอะ ผมไม่เคยเห็นกวางเลยกวางเป็นไง
เรียบร้อย
โอ้โห มันยังเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ
เวลาเก็บครับเก็บเนื้อครับเก็บเนื้อไว้แดกครับเร็วครับเพราะกูมีขวานแล้วเอ้ยกูไม่มีขวานด้วยชิบหายแล้ว
Amazing
เฮ้ยเสียงซอมบี้
คุณ
รู้แล้วกูตบให้อยู่แป๊บนึง
กู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูหิวน้ำ
ไม่ได้เล่นนานมึน
หิวน้ำ กูหิวน้ำ น้ำแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เฮ้ยเจอกวางบุ๊กไม่ต้องใช้ปืนบุ๊ก
กูหิวน้ำ
อ่าอาร์มเอาแคนทีนเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไอออฟอยู่น้ำอ่ะมาดิมาดิ
พันตีน
มามาหากูดิ
พันตีน
หากูหากู
ตัวใครเป็นตัวใครวะเนี่ยหน้า Slender Man อยู่ไหน
อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆ มาดิ เอานี่ไปกินนะไม่โบดี้ครับ
อ๋อเหรอ โอ้ ขอบคุณครับ ดีไม่ใช่โมดี้ แม่ อีควิป
อาร์มไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง ไม่มีไม่มีกระสุนมาก
นะเปิดฝา อู้ ตัวนี้ถือว่าสมจริง
เชี่ยเลือดเหลือสิบบันไลแล้วกู
โอ้ อีควิป
เอาไงดีวะ ไม่มีเลือดแล้ววะ
เลือดเหลือสิบวะ
เออเอามาดิมีของเลย
โอ้เพื่อมึง
โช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 
เห็นไหม
ไอ้เหี้ยโอ้โหถุงเลือดโอ้โหไอ้นี่จำเป็นมาก
แม่
ไปทีนี้เลือดเต็มร้อยครับอุ้ยแต่กวางเยอะมาก
จะอะไรขนาดนั้นนะ
ตอนนี้กวางเยอะมากเอาไงดี
เฮ้ยช่วย
ไม่ยิงปืน
เอ้ย เมืองนี้เข้าได้ป่ะ
ห้ามยิงปืนนะ
เขาได้ เอ้าห้ามยิงปืนแล้วมันจะได้ไหมเนี่ย
เมืองนี้เข้าได้
หัวหัวหัวเอาหัว โอ้ยควายว้าวมากกูรู้จักสภาพแล้ว
ตาย
เกมนี้ก่อกองไฟแบบปิ้งเนื้อย่างเหมือนลัสได้ไหม
เรียบร้อย
โอ้
ฮะ
ได้ครับแต่ผมต้องไม่ขุดเอ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้
เฮีย เฮ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ซอมบี้อ่ะ
โอ้ เอาไปทำลูกธนู
เรียบร้อย
เฮ้ยใครเจอลูกธนูอ่ะเอามาให้กูด้วยนะ
อืม สุดยอดเลยฮะเจอแฮนด์ซอล
เจอง่ายนะพูดอย่างกับเจอง่ายเนาะ
เฮ้ยเจอเนวเจอเนวก็ได้เอามาให้กู
อ่าแล้วก็เนล โอ้เนลบานเลยฮะ เราจะปิดไว้เป็นความลับนะฮะ เพราะเราเจอแฮนด์ซอล
เฮ้ยต้องเจอไฟแอคให้ได้เว้ย
เอาไปตัดไม้ เอาไปทำอะไรนะ ทำบ้านนะ
เฮ้ยร้านอาหารหาอาหารกินโล
มันมีไว้ทำอะไรไว้ในดักเทป อะไรเพื่อนไม่มีอะไร
ดักเทป
ไม่มีอะไร
ไว้ผสมของครับ
เฮ้ยใครมีเนวการมาเอ้ย โอ้ย
ใครมีเนวกัน
ใครมีใครมี
เนวกัน
มึงติดมาจากวอตีเนี่ย
เออ ใครมีเนวว่าง
ไม่มีอ่ะ
มี กูมีสามอัน
เอามาให้หมด
ไม่เอาไม่ให้
นี่คือการปล้น
โอ้ยเชี่ยตกใจ
คุณครับ
ซอมบี้ควย
ลูกธนูนี่ทำยังไงนะ บอกกูอีกทีหนึ่งได้ไหม
ผมเอา stick ครับ stick ครับกับ nail ครับก็จะได้ลูกธนู
สติ๊กนี่ตัดไม้เอาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
เอ่อ เมื่อกี้กูได้แฮนด์ซอลอันหนึ่งนะ ไม่ใช่ความลับต่อไปนะ
handsaw ก็ไปตัดครับไปตัดได้ครับแต่ช้านิดนึงครับไม่ช้านิดนึงอุ้ย
แต่ขอหา
ลูกปืน
บุกลาว
หา
ลูกซอง
หาน้ำแดกก่อนได้ไหม
ลูกปืนลูกซองครับ
เฮ้ย
โอ้โห
กูมีลูกซองแล้วกูไม่ต้องการ
เจอของดีฮะ ของดีเลย มิว มิว แหม
มิวนี่มันโมดีป่ะ
ไม่ใช่ มิวเฉยโมดี้ก็รู้ดิ อันเนี้ยโมดี้คอน
อ่าตอนนี้กูมีแม็กปืนพกเยอะมาก
อืม
สิบเกือบสิบแม็กได้กูใช้ดีกว่า
โอ้โห เฮ้ย อีหนู
อุ้ยคาตาน่าโอ้โห
วิศวกร โอ้โห พ่อคุณเลยนะฮะ
เอ้ยเก็บไปดิ
อ่าไอคุณออฟแวะมาเอามาชิต้าครับ
มึง โอ้ ผมเจอเมดคิดครับ อื้อหือ สุดยอด
อุ้ยเมดคิดโอ้โหถือว่าสุดยอดมากอันนั้น ใครใครคุณออฟป่ะครับเนี่ย บ๊อบบี้ครับมานี่ครับมานี่ครับ
ใช่ฮะ กู
มานี่ครับเอาไปครับ ผมให้ครับ
อืม
ไอ้เหี้ยตกใจอุ้ยเลือด
ไหนอะ เฮ้ยโอ้โห
เลือดกูเลือดกูเลือดกูเกือบแล้วเอ้ยนี่ไงขวานโอ้ถึงเวลาค้าอาหารแล้ว
แม่ เอาไปครับเลือดคุณเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมถามหน่อย
ผมหกสิบสี่ครับไม่ต้องครับ
ผมสิบเจ็ดเนี่ย ควรใช้ไม่คิดเลยป่ะ
อ่าเอาเหลือสักประมาณสิบหรือสิบสอง
โอเค ได้ได้ได้
ประมาณได้โอเค
เออ เมื่อกี้เขาให้อะไรกูวะ
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมีหมวกอะไรหมวกอะไรว่าหมวกดับเพลิงวะ
เมื่อกี้เขาให้อะไรผมวะ อ๋อ นี่ไงเขาให้ผม แหม ขอบคุณครับไม่ต้องพึ่งกระบอกฮิบาริแล้ว
มาชิต้า
แล้วก็เพื่อเป็นการแก้ปัญหากระเป๋าเต็มนะครับ
จริงครับมีทางเดียวครับ
ตอนนี้เป็นกระเป๋านักเดินทางอยู่นะ
แน่ใจกระเป๋านักเดินทาง
Equip
เอ้ยทำไมกูเห็นมิวเพียบเลยวะมีแต่โมดี้โอ้ยตายตาย
Traveler Traveler Bag
เฮ้ย
แม่
วัตเตอร์บอท
โอโคบา โอไปเอาดีกว่า
ใครหิวน้ำนี่บอกผมนะครับน้ำแม่งเต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ย
อ่ะ ผมมีมิวครับ มีมิวอยู่กล่องหนึ่ง อื้อหือ หนูแม่งเคลียร์หมดเลย ใครวะละคนวะเนี่ย
ปั๊บ
กระเป๋าเต็ม
โอ้โมดี้มิวทำไมต้องเป็นโมดี้
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยซอมบี้ตุ๋ยตูดเฮ้ยจะตายจะตาย
ไม่เข้าใจ
เอ้ยเอาเมดคิดไม่ได้ออฟมันก็ต้องใช้เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาของให้แป๊บ
ตก
โอ้โห โม้กันอยู่น่ะ <laughs> ดูท่าแม่งดิ
โอ้ ไอ้เหี้ยตกใจ
ตกใจ
กูสะดุ้ง เดี๋ยวผมไปหาหินกันแป๊บ
ขอขอเวลหน่อยฮะ เอาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ขอเวลนี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอ่ะโอ้โหปาฏิหาริย์นะเจอถังน้ำมันนะหารถดีๆไปครับ
โอ้ ไปไปไป รถเดิมไปรถเดิม
เอ้ยใครมีที่เพิ่มเลือดมั่งอะไรก็ได้
โอ้ล้อรถ โอ้ แหมสมจริงฮะ บอกไปหลายรอบแล้วในการตีผนังเนี่ย
อ่า
สวิตช์นี้ก็ควรจะกดได้เหมือนกันนะครับ
อ่า เก็บลูกซองมายังวะ
กูไม่เก็บ
ปืนลูกเอ้ยไม่ใช่
กูมีแล้ว
ไม่ลูกกระสุนนะ
ไหนอ่ะ
Stop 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 อู้
อยู่ไหน
สมจริงครับ ตีแล้ว โอ้โห ตัวโอจะหายฮะแหม
เฮ้ย นี่ครับลูกซองครับใครอยากได้ลูกซองนะครับโอ้โหบาเลต้าเพียบเลย
ทำไมกูห่วงกับเรื่องนี้ โอ้
เบเลต้า
มี มีหลายปืนแหละครับ
บุ๊กไหนลูกซอง
เบเลต้าสองกระบอกครับแล้วก็ลูกเอ้ยแล้วก็ลูกซองหนึ่งกระบอกครับใครเห็นนะครับอ่าเก็บไปครับ
เก็บเก็บ เก็บ เก็บ
บุ๊ก
แม
ลูกกระสุนลูกซองมันจะเป็น
่สายผู้ใหญ่บ้านเต็มขั้นแล้วฮะ โอ
เป็น
้
มันเป็นลูกปืนธรรมดาวะอยู่
แต่นี้ผมสายผู้ใหญ่บ้านเต็มขั้นแล้วครับ
อยู่นู่นน่ะอยู่บ้านหลังนั้นน่ะ นู่นน่ะบ้านหลังนู้นเลย
แม่ สายผู้ใหญ่บ้านเต็มขั้นแล้วกู
เดี๋ยวผมต้องเอ้ยเดี๋ยวผมเห็นหินละ ก็ไปเจอกันภูเขานะเดี๋ยวมารวมตัวกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันภูเขา
ภูเขาไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเจอกันตรงสะพานก่อนเดี๋ยวพาขึ้น